สวัสดีครับวันนี้ทางช่อง TONG แกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะนะครับ สิงห์ยกขานะครับผมนี่นะครับผม มาดูรายละเอียดกันนะครับผม สิงห์สามขวัญนะครับผม นี่นะครับ แกะจากไม้ขนุนนะครับ ขนาดสามคูณสามซมนะครับผม มาดูโดยรวมกันนะครับผม นี่ลูกค้าสั่งมานะครับ เตรียมจัดส่งให้ลูกค้านะครับผม ท่านใดมีไม้อยู่นะครับ อยากสั่งแกะนะครับผม เป็นสิงห์นะครับผม ก็สนใจสอบถามแล้วก็ส่งมาให้แกะได้นะครับ สนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก หรือทาง ไอ ดี ไลน์ ก็เพิ่มเพื่อนในเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม